สำหรับคนที่กำลังตามหาแว่นสายตาสั้นคุณภาพดีๆ ราคาถูกๆนะคะ แนะนำของแบรนด์ จี เอ็ม เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย กว่าบาทเลยเธอ เป็นตัว two-tone ค่ะนะ เป็นตัววัสดุพลาสติกผสมกับตัวโลหะไทเทเนียมค่ะ ดูแบบภูมิฐานมากๆเลยค่ะ ทรงนี้ค่ะ เห็นไหมเธอ ดูมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูแบบไม่เชยเกินไป ดูแบบทันสมัยมากๆเลยค่ะนะ ดูไม่สูงอายุเกินไป แล้วก็ดูไม่เด็กเกินไปค่ะกำลังพอดีเลยค่ะนะ ขนาดของตัวแว่นนะคะนะ หน้าปัดแว่นนะคะ ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ แล้วก็ความยาวขาประมาณ หก นิ้วค่ะ แล้วก็ความกว้างของหน้าเลนส์ก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นิ้วค่ะนะ สวยมากๆเลยค่ะ ในร้านของเขามีทั้งหมด สอง สีให้เลือกค่ะ เป็นกรอบสีเงินแล้วก็กรอบสีดำเลยนะจ๊ะ มีค่าสายตาตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยถึงลบสามร้อยเลยค่ะ แล้วก็มีค่าสายตาปกติด้วยจ้ะ จะเป็นแว่นกรองแสงค่ะ เป็นแว่นกันแสง ยู วี สี่ร้อยเลยจ้ะ แล้วก็เป็นแว่นเปลี่ยนสีเลนส์ได้ด้วยค่ะนะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับคนที่แบบทำงานหน้าจอนะคะนะ
Wow.
เป็นเวลานานๆ ตัวนี้คือแบบเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วทรงสวยด้วยใส่แฟชั่นได้ด้วยค่ะ คือเลอค่ามากๆราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยกว่าบาทเลยค่ะ เขาจะให้เป็นซองแว่นมาด้วยจ้า แล้วก็ให้เป็นตัวผ้าเช็ดแว่นค่ะนะ ตัวผ้าเช็ดแว่นกับตัวซองคือสมราคามากๆเลยค่ะ ตัวซองคือแบบกระทัดรัดแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หยิบใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ สวยมากๆและดูทันสมัยมากๆเลยค่ะ เวลาเราหยิบใช้ก็หยิบออกมาอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตัวปากคือแบบตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเวลาใส่แว่นอยู่หน้าจอก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะไม่สมจริงนะคะนะ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะคะนะ นี่เลยจ้ะนะ จะตัดแสงสีฟ้าจากตัวหน้าจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอคอมหรือว่าตัวจอสมาร์ทโฟนนะคะนะ ตัวนี้คือแบบเป็นตัวช่วยมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่แบบต้องทำงานหน้าจอเป็นเวลานานๆเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ยนี่ มีความตัดแสงประมาณนี้เลยค่ะเวลาอยู่ในที่ร่มก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะนะ เห็นไหมเอ่ยจะมีความชัดเจนขึ้นมากๆเลยค่ะ ทำให้สายตาเราแบบเด่นชัดมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะนะ ใส่แล้วไม่ปวดตาแน่นอนค่ะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ น้ำหนักเบาด้วย เห็นไหมเอ่ยนี่นะ อาจจะมีแสงสะท้อนนิดนึงนะคะนะนี่ค่ะนะ เพราะว่าถ่ายกับกล้องมือถือนะคะนะนี่เลยจ้ะ เห็นไหมคือชัดเจนมากๆเลยค่ะนะ ใส่แล้วไม่ปวดหัวไม่มึนหัวค่ะนะ นี่เลยจ้ะ เพราะว่าตัวเลนส์จะไม่หลอกตานะจ๊ะนะ ทำให้ทำให้เราแบบนะ มองได้อย่างสบายตามากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เวลาใส่ในที่โล่งที่กลางแดดก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เธอมันไม่มีแดดเธอตัวเลนส์ก็เลยไม่เปลี่ยนสีเธอนะ เออนะ อ่ะ ถ้าใครอยากเห็นตอนแบบใส่กลางแดดคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะนะ เดี๋ยวฉันทำอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูนะเธอนะ นี่เลยเธอเห็นไหมเธอ ชัดเจนมากๆเลยเธอเวลาใส่แล้วไม่มึนหัวเธอเพราะว่าเลนส์มันไม่หลอกตาเธอคือเลอค่ามากๆ นี่เวลาใส่ก็จะประมาณนี้เลยเธอดูภูมิฐานมากๆเลยเธอ ดูเหมือนคนมีการศึกษาเธอเธอว่าไหม อะไรประมาณนี้นะเธอนะเห็นปะเธอดูแบบไม่สูงอายุเกินไปแล้วก็ดูไม่เด็กเกินไปเธอนะเห็นไหมดูแบบภูมิฐานมากๆเลยเธอ เธอคือแบบดูสวยมากๆเลยเธอด้วยความที่มันเป็น two-tone เห็นไหมเธอนี่จะเป็นกรอบสีดำแล้วก็เป็นตัวเลนส์สีเงินเธอนะแต่ว่าในร้านของเขามีแบบสีดำล้วนด้วยนะเธอนะใครชอบแบบไหนก็กดสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะเธอ เธอคือแบบโอเคมากๆเลยเธอเธอคือแบบอยู่นิ่งๆเธอนะเข้มขรึมเข้มขรึมประมาณนี้เธอนะเออนะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งเธอนะแบบดูลึกลับดูแบบมีอะไรอะไรประมาณนี้นะเธอนะดูแบบนะน่าค้นหาแบบอะไรนู่นนี่นั่นประมาณนี้เธอนะคะนะอ่ะใครสนใจฉันปักพิกัดไว้แล้วนะเธอนะเธอวัสดุดีด้วยเธอกรองแสงด้วยกันแสง ยู วี ได้ด้วยเธอแล้วก็ใส่ทำงานได้ด้วยเธอนะที่สำคัญเธอเป็นแว่นสายตาสั้นด้วยเธอนะตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะนะคุ้มค่าแน่นอนราคาประมาณหนึ่งใบแดงนิดๆเธอนะอ่ะฉันปักพิกัดไว้แล้วนะเธอกดสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะสวยเวอร์ดูแม่ฉันสิ